อีหนิงหน้าผีปากกลิ่นหีหนี้ท่วมหัว มึงนี่แม่งโคตรหน้าด้านเลยนะอีสัตว์จะโยนขี้โยนเยี่ยวให้คนอื่นเนี่ยเสียงมึงชัดๆข้อความมึงชัดๆในอีดอกทองนะเออ ตั้งแต่บีเนี่ยเขาเข้ามาหามึงเนี่ยนะ มึงเนี่ยพามันไปทำเรื่องนะไร้สาระให้เสียเงินเสียตุ้งเสียตังค์เพื่อที่มึงเนี่ยจะชำระความแค้นกับอ่า ไอโอแล้วก็อ่ายีสมซวยเนี่ยแหละนะเออโดยยืมมือคนอื่นเนี่ยนะเข้าไปจัดการนะเออเผอิญน่ะบีมันเป็นคนที่ใจดีนะชอบช่วยเหลือคนอื่นแล้วมันเป็นคนใจอ่อนไงนะตรงจุดเนี้ย ตั้งแต่ที่กลุ่มแตกมาคราวนั้นน่ะนะที่วิ่งหนีมาจากกลุ่มอีแหกอีดาวลอยอะไรที่เจ๊เจ๊โดนตบซับไปแสนสามเนี่ยที่มันมีคลิปหลุดของมึงเนี่ยนินทาใส่ร้ายป้ายสีด่าชาวบ้านเขาไว้เละตุ้มเป๊ะหลังบ้านเนี่ยนะกูได้ยินหมดแหละอีหนิงนะ รู้ทุกเรื่องรู้ทุกอย่างนะแต่ก็คือว่า กูเนี่ยไม่อยากจะพูดมากนะอีเหี้ยเพราะตอนนั้นน่ะมึงก็ยังไม่ได้มาสร้างความเดือดร้อนนะมายุ่งวุ่นวายอะไรกับอ่ากระเป๋าตังกูมากนะมันยังไม่ได้เคยยุ่งวุ่นวายเอางี้ดีกว่านะเออ แต่ว่าการที่มาอยู่ข้างมึงเนี่ยเพื่อที่จะไปอ่าจัดการในอีคังคกปหกอะไรอย่างเงี้ยนะกูติดตามดูสันดานมึงอยู่ห่างๆนะ กูถึงคอยดึงแขนดึงขาอีบีเนี่ยให้ออกมาจากมึงนะเออ พอเวลามึงเห่าเหี้ยเห่าหาอะไรเนี่ย กูก็รู้ว่ามึงไปยุแย่เรื่องให้มันเกิดขึ้นเนี่ยนะจนอีบีมันต้องเสียงอกเสียเงินเนี่ยแล้วมึงไม่ต้องเนี่ยไปนั่งด่าอีบีมานะว่าอีบีติดหนี้พ่อกูแสนหนึ่งเนี่ยเยอะกว่าที่มึงไปติดหนี้เจ๊ตงเจ๊ต่อยนะมึงไม่ต้องมาเสือกขนาดกูเป็นเจ้าหนี้เนี่ยนะเอออีเหี้ยกูยังไม่เดือดเนื้อร้อนใจเลยเพราะมันทำงานเนี่ยนะออกไปทำงานทุกวี่ทุกวันนะอีสัตว์นะ มีธุรกิจเนี่ยสองธุรกิจนะอีเหี้ยแป๊บเดียวอ่ะเดี๋ยวมันก็คืนเงินพ่อกูหมดมึงไม่ต้องห่วงหรอกแล้วมันก็ไม่ได้บล็อกหนีแต่ของมึงน่ะหนี้ท่วมหีเนี่ยหนี้ท่วมแตดในอีสัตว์นะ กูรู้ว่ามันเป็นหลักหมื่นเนี่ยละอีดอกทองมึงใช้ได้แค่แต่ดอกเบี้ยเงินต้นยังไม่ได้ใช้จะต่อยเลยอีควายนะเออทำงานเวลาสองชั่วโมงอย่างเงี้ยตอนนี้เจ๊เจ๊ก็จับมือกันวิ่งหนีอีเหี้ยแฟนคลับหน้าช่องเนี่ยเขาก็เลิกให้ถึงจะให้ก็แค่หลักร้อยหลักร้อยบาทอีสัตว์ข้าวไปแหกหีตอแหลเกาะกระแสสวนกระแสในอ่าแอปติ๊กแตดอีเหี้ยนะเออเห่ามากสุดก็ไม่เกินสามสิบบาทไทยนะกว่ามึงจะใช้หนี้เจ๊ต่อยหมดเนี่ยนะโอ้ยอีเหี้ยคงไม่ถึงชาติหน้าแล้วอีควาย มึงไม่ต้องไปเสือกกับกระเป๋าตังค์ชาวบ้านกูจะซื้อของกงของก๊อปของเหี้ยอะไรมันใช้มันก็เรื่องของกูมันเงินกูค่ะอีสัตว์กูไม่ได้ไปยืมชาวบ้านกูไม่ได้ใช้ให้ใครไปกู้หนี้ยืมสินเหมือนที่มึงเนี่ยใช้บีมายืมเงินพ่อกูใช้ให้อ่าไอบีเนี่ยมันไปยืมเงินเจ๊ต๋อยเนี่ยเพิ่มอีก สองหมื่น บาทในชื่อมึงเนี่ยอีสัตว์นรกนะหลักฐานเนี่ยว่อนโซเชียลไปหมดกูเอาแปะไว้ตรง community นะจ๊ะอ่าในอ่าคลิปสั้นของกูเนี่ยไปกดกันดูนะ ไออีที่ยังไม่ตาสว่างเนี่ยว่าอีหน้าผีปากกินหีมิจฉาชีพขอทานปสี่เนี่ยอีขัดส้วมหน้าส้นตีนเนี่ยนะมันเหี้ยมันหาอะไรยังไงใช้ให้คนอื่นเป็นเครื่องมือนะนะจ๊ะอ่าไปยืมเงินยืมทองชาวบ้านไปด่าไปทะเลาะกันกับชาวบ้านเพื่อชำระความแค้นให้อีโมเน่าเนี่ยลูกสาวมันเนี่ยที่มันเอามาขายเนี่ยนะเออเพื่อที่จะมาหาเงินกับพวกเจ๊ๆแฟนของแฟนคลับเนี่ยอีสัตว์มัน game over แล้วอีหน้าผีปากกินหีนี่ท่วมหัวอีดอกทองนะก่อนที่มึงจะไปเสือกกระเป๋าตังใครมึงไปใช้หนี้เจ๊ต่อยให้หมดอีสัตว์นะเออเดี๋ยวบีเนี่ยมันใช้เงินพ่อกูคือแล้วอะไรเดี๋ยวกูเนี่ยจะเอามาแปะนะไว้ตรงช่องมึงไม่ต้องมาเสือกอย่างน้อยมันก็ไม่มุดหนีและอย่างน้อยเนี่ยกูก็มีน้ำใจโดยที่กูเนี่ยไม่คิดดอกเบี้ยมันสักบาทหนึ่งนะเออแต่เจ๊ต่อยเนี่ยเขารู้จักมึงมานานเขาต้องคิดดอกเบี้ยมึงเพราะเขากลัวมึงหนีมึงต้องรู้ตัวด้วยอีสัตว์นะอีเหี้ยไปตั้งใจทำงานหาเงินมาใช้หนี้ที่มันท่วมหัวท่วมหีท่วมเม็ดแตดมึงก่อนอีเวนไม่ต้องมาเสือกการใช้เงินของชาวบ้านใครเขาจะซื้ออะไรชีวิตเขาก็ดีกว่ามึงอีเหี้ยนะอีเวนตะไล ขอผีเน่าเน่าเหี่ยวเหี่ยวยันยาเนี่ยเป็นกะหรี่เนี่ยนะไปถึงเยอรมันแล้วอีควายนะชีวิตยังบัดซบต่ำตมอยู่เลยอีเหี้ยไปทำชีวิตมึงให้ดีก่อนนะไม่ต้องไปเที่ยวยุแย่ตะแคงรั่ววิพากษ์วิจารณ์ใช้คนไปทำเหี้ยทำหาอะไรอีควายสมน้ำหน้ากรรมตามสนองไปกระแทกหีอีหน้าผีนี่ท่วมหัวอีสัตว์นรกอีเวนตะไลหนิง
มันจะมีมนุษย์จำนวนหนึ่งที่ไม่ทำเหี้ยอะไรนอกจากผลิตคำดูถูกคนอื่นนะครับ รู้สึกว่าตัวเองสูงส่งเวลาพูดจาด้อยค่าคนอื่นนะครับ มึงก็ไม่ได้ดีเด่เลย แต่วิธีการก็คือว่าแทนที่มึงจะทำตัวเองให้สูงขึ้น มึงใช้วิธีการกดคนอื่นให้ต่ำลง ด้วยคำพูดด้วยการกระทำกูไม่สนใจครับ
สวัสดีนะเจ๊หนิงขอโทษนะ ที่มีแต่เรื่องให้เจ๊อะ เดือดร้อนตลอด เสียใจมากเลยบอกตรงๆต้องอัดเป็นคลิปมาบอกเจ๊อะ เสียใจจริงๆอะ พวกมันพวกมันทำร้ายอะ พวกมันทำร้ายทำลายเพื่อนหนิงทุกคน ต้องขอโทษเจด้วยนะที่ทำให้เดือดร้อนอะไม่รู้จะทำยังไงนะ ท้อใจอะเจ๊แต่หยุดไม่ได้ ท้อใจแต่หยุดไม่ได้ ไม่รู้จะหยุดยังไง เราคุยให้ฟังปกติอะ เออ เราคุยให้ฟังปกติเราไม่ได้ว่าเออไปใส่ร้ายป้ายสีหรือว่า ไปทำลายชื่อเสียงอะไรของใครนะ เออเราก็คุยให้ฟังปกติว่าเออ มันแบบนี้นะมันแบบนั้นนะเออ